สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะนี่ค่ะมาอยู่ศาลปู่องค์ดำบ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ มาตาม ความฝันของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่น ที่เพิ่นปล่อยไปแล้วเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขบ่เนาะค่ะเนาะเฮามาตามความฝันของช่างจรวดว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่1กรกฎาเนาะค่ะว่าฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพชรพารวยไปตามความฝันของช่างจรวดให้ FC ผู้ใดที่ยังชอบตัวเลขของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ ที่ ยังติดตามยังชอบตัวเลขเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปตามความฝันของเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิ ฝันแบบใดได้แบบใดเนาะค่ะเลขตัวใด ในงวดวันที่1กรกฎาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทีมงานก็มากันเต็มเนาะค่ะไปเดี๋ยวเพจพารวยพาไปถามความฝันของช่างนะคะเนาะงวดวันที่1กรกฎานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะคะคนละไลค์คนละแชร์ด้วยค่ะเด้อ อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจพารวยนะคะนะไป เลยค่ะเดี๋ยวเพจพารวยพาไปตามตัวเลขของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
เป็นเลขพนมกุเลนเลขที่ คือถ้าที่ไปเขมรคือไปบ่อยไปประมาณช่วง200 ครั้ง ไปตัดผมไปแจกเสื้อผ้า แต่ว่าไม่เคยไปถึงพนมกุเลนสักครั้งหนึ่ง แต่ได้ยินว่าหลวงปู่สวงน่ะท่านไปบำเพ็ญเพียรที่นั่นเนาะ ไปจารึกที่นั่นก็เลยอยากไปดินแดนหลวงปู่สวง
ครับ
ครับพอไปปุ๊บก็ เจอพระสวดอิติปิโสให้เลย ครับ ก็เลยได้เลข
หืม
78เป็นเลขที่ชอบ คือครั้งนี้เพราะว่ามันมี7เพราะเป็นเลขดินแดนหลวงปู่สวงเนาะจำ
โทรศัพท์มันขึ้น 02บ่
และพอเห็นหลวงปู่สวงปุ๊บมาเห็นนางอัปสรายิ้มเห็นไรฟัน จูงไปในรอบปราสาทน้ำตก
โอ้10 11 ตุลา
แล้วก็เดินมาวนมันที่เสียงพระสวดฝันอย่างเงี้ย3 คืนติด
อืม
ผมเลยเอ๊ะ บางทีนอนยังบางทีก็สะดุ้งเหมือนกันผู้หญิงนั้นสวยมากยิ้ม เป็นนาง อัปสรายิ้มเห็นในฟัน ปกตินางอัปสราที่เราเห็นในปราสาทจะไม่ค่อยเห็นไรฟันนะยิ้มธรรมดาแต่นี่ยิ้มแบบ มีเห็นไรฟันนะ แล้วก็เห็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่อยู่กลางน้ำด้วยวันนั้นที่ไป ครับ ถ้าใครอยากไปเนาะ ก็ไปได้ครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทต่อท่าน ที่ไปพนมกุเลนนะถ้าใครอยากไปกราบไหว้พระองค์ใหญ่ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครไปแล้วกลับมาก็จะ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี ส่วนมากจะไปมีน้ำ นะครับ
ไปกลับมาแล้วก็มาฝันบ่ค่ะ
มาพัน3 คืนติด
3 คืนติด
ค่ะ
ครับ
ฝันแบบเดียวกันนี่บ่ค่ะ
แบบเดียวกันซ้ำวนๆซ้ำๆซ้ำๆนั่นแหละฝันว่ามีผู้หญิงจูงมือไปเป็นนางอัปสราเป็นนางอัปสร
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับฝันเดินเลขพนมกุเลน
ค่ะจากเลขจากเขาพนมกุเลนเนาะค่ะ 78 75
ครับ ครับ 75 ครับ
แล้วก็เลขความฝัน 749
ฝันก็ 749 7484
ค่ะ
นะครับมีเลขนี้แค่นี้ไม่เยอะ5 ชุดครับ เป็นเลขความฝัน ต้นความจริงมีพยานบุคคลพยานแวดล้อมหมดเลย
อืม
เล่าหลายรอบก็จะเล่าเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นเลขความจริง
ค่ะ ฝันที่ กับฝันที่เป็นจริงก็ว่าได้เนาะค่ะ
ฝันจริงๆฝันว่ามีผู้หญิงเดินจูงมือไปแต่เป็นนางอัปสรา
ค่ะ
เดินอีกนิดเดียวที่ประมาณ2 เมตรอ่ะจากนั้นจะเป็นหลุมถ้าผมเดินลงไปนั้นน่าจะเป็นปิติเมืองหนึ่ง
ค่ะ
ครับก็ได้เลขมาฝาก FC เพชรพารวยหลักกิโลด้วยแล้วก็นารินครับ
ค่ะ งวด
แคปไว้ทอดทีหนึ่ง
ค่ะ
หลักกิโลรัฐบาลไทย
โอเคโอเค
ของงวดวันที่
ครับผม
1
1
กรกฎาเนาะค่ะเนาะ
กรกฎาค มครับ
เป็นเลขความฝันล้วนๆเด้อค่ะฝัน
นี่ครับ
เพิ่งมาเพิ่งมาเมื่อกี้
3 วันติดนะคะฝันแบบเดียวๆกัน
ครับเดียวๆ3 วันติด
ค่ะ
นี่ครับแคปเอาไว้เผื่อมีโชคมีลาภน้อยคนนักที่จะได้ไปพนมกุเลน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับผมครับ
ถ้าใครเคยไปเที่ยว น้ำตกก็สวยหน้าผาก็สวย แล้วก็นางรำที่มาก็สวย
อัน ค่ะ
ผมอยากไปอีก
ค่ะ
อยากไปให้รู้ว่า
ไป
เขามาเรียกเราไปทำไม เรียกไป แล้วก็อยู่ๆแล้วก็หายไปในพริบตา
โอ้ห่อนถ่ายคลิปยังบ่จบเลย
ค่ะ
มันคาใจตรงที่
วงหนึ่ง
หันหลังมาแป๊บเดียวแล้วหันกลับมาหาย คนอะไรจะเดินไวขนาดนั้น เดินน้ำก็ต้องกระจายกระจายแล้วก็เดินในน้ำตก
ค่ะ
ครับ ฝากไว้ให้ FC ดูเพชรรวยถ้าใครที่อยากไปเที่ยวพนมกุเลนก็
ค่ะอันนี้คือ
ยอดค่าใช้จ่ายประมาณ 2,000 บาทพร้อมพาสปอร์ต
อืมค่ะ
มีกล้วยป่ากลางทางให้ได้แวะชิม ครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ให้ไปกราบไหว้ ไปแล้วก็ จะได้อาบน้ำ ผ่านพระนารายณ์พรหมชินแล้วก็ศิวลึง เป็นการ ชำระสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย แล้วก็จะมีโชคมีลาภ
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือฝันโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะบ่มีอีกแล้วนะคะเนาะ
ของสุดท้าย มันมีครับ
โค้งสุดท้ายของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ
มี 5ตัว ครับพูดอะไรยังขนลุกไม่หาย พูดหลายรอบยังขนลุกทุกรอบ
ดีนะที่ขนลุก
จริงๆเอ๊ะ
เขาทำไมเขามีขน
อืมให้ขนลุกค่ะ
ขนลุกจริงๆนี่
เราทำไมมีขนกับเขา
อืม
ลุกจริงๆเพราะว่าเหมือนจะเดินจูงมือเราไปอ่ะเป็นเพราะว่าเป็นนางอัปสราแน่ๆเพราะว่าตรง
กาด
อืม
นี้เป็นเกาะอกแล้วก็เป็นผ้าสบาย ภาพอย่างนี้เนี่ยเคยเห็นแต่ในเรื่องนางนาคีเนาะไม่คิดว่าจะเจอกับเรา
ฮัลโหล
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ สวยสวยจริง
เออ
อืม
ๆมานอนที่บ้าน3
ว่า
คืนติดก็ฝันว่าเขามาพาไป
เนี่ยอยู่พูน
เจอกันในความฝัน
อยู่บ้านนอกอยู่ข้างนอก
ครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีเขาอาจจะมาคุ้มครองเรามาให้โชคให้ลาภ
บอก ก็ขี่รถมาหามันนะขี่รถมาหานี่ก็ได้
เป็นนางอัปสรามาให้โชคแน่ๆความคิดผม
ค่ะ
หลับตาทีไรก็เห็นเลข ตรงนี้บนหน้าผา78 หลับตาทีไรก็เห็นเลขในผา78
อืม
อืม
ทุกครั้งที่หลับตาไป3 คืนติด คิดว่าจะ ไม่กล้าบอกใคร แต่ว่าแอปที่ไปด้วย <laughs> เขาก็ว่าเขาก็เห็นแบบเราเนาะ
ค่ะ
ครับหลับตาทีไรตื่นขึ้นมาก็เห็นภาพนี้78 78 75
อืม อันนี้ก็
อาจจะเป็นลอตเตอรี่ รางวัลที่1 2 3 4 5ก็มีใครรู้
ค่ะ
ครับไม่แน่ซื้อติดไว้78กับ75ไม่ติดที่1ก็ติดที่2ที่3ที่4ที่5 เลขท้ายไม่แน่ไม่นอน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความฝันโค้งสุดท้ายของช่างจรวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่ะ ขอคลิปนี้ก็
อวยพร
อวยพรค่ะให้
ให้ FC ของช่อง เพชรหลักกิโลเนาะเพชรพารวยหลักกิโลเฮียน
ค่ะ
ใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ ให้เก็บเลขไว้ไปเสี่ยงโชค
ค่ะคันชอบเนาะค่ะเนาะ
ถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ค่ะ
แต่ไม่แน่อาจจะติดรางวัลมาก็ซื้อติดไว้
ค่ะ
ใบสองใบ78
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเป็นแค่แนวทาง
แนวทาง ครับ
มักกะจัดเนาะค่ะเนาะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ
ก็หลับตาทีไรตื่นมาก็ยังเห็น78หลับตาทีไรก็เห็นเลขนี้ตลอด
ค่ะ
78 75 78 75หลับตาตื่นขึ้นมา ก็ยังเห็นภาพนี้ตลอด
แต่มันโอเค
ค่ะ
ครับ
อ่ะคลิปนี้ก็
ครับ
ขอขอบคุณช่างจรวดนะคะที่
ครับผม
มีแนวทางมาให้เนาะค่ะเนาะอ่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
จุงกะจุงกะ